Speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the
หากท่านกำลังมองหาเว็บไซต์ขายบัตรเติมเกมออนไลน์หรือว่าไอเทมโค้ดเกมไม่ว่าจะเป็น ID เกมออนไลน์หรือว่าบริการเติมเกมที่ราคาถูกสุดในประเทศไทยนะครับต้องเว็บนี้เลยนะครับขั้นเทพนะครับอย่าลืมมาใช้บริการนะครับบอกเลยว่าใช้ดีจริงครับ
เอาเลยครับก็ขอสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับในคลิปนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตของใหม่เล็กๆน้อยๆเลยครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาไขข้อสงสัยว่าปืน AUG เนี่ยบั๊กหรือเปล่านะครับผมอ่ะโอเคครับก็อันดับแรกเลยนะครับที่จะมีเข้ามาใหม่นะครับผม ก็
We all deserve the truth.
จะเป็น สกินปืน
We all deserve the truth.
M1014 นะครับหรือซองยาวหรือซอง
We all deserve the truth.
เขาเรียกว่าซองเก่าหรือเปล่าบางคนเขาจะเรียกว่าซองเก่านะครับประมาณนี้ แล้วก็นะครับมีอีกอันนึงนะครับก็จะเป็นมาด้วยกันนะเป็นแพ็คเดียวกันนะครับผมก็คือเป็นสกิน M
We all deserve the truth.
เอ้ยไม่ใช่ดิเป็นสกิน AWM นะครับผมสกิน AWM นั่นเองนะครับเป็นแบบนี้นะครับโอเคครับประมาณนี้เนาะถ้าผิดพลาดขออภัยนะโอเคครับแล้วก็จะมีของสายฟรีด้วยนะครับของสายฟรีก็คือโหมด 4v4 Rank นั่นเองนะครับโหมด 4v4 Rank นะเดี๋ยวเรามาดูกัน 4v4 Rank ดูตรงไหนวะเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนตรงนี้ปะโอเคครับตอนนี้เป็น AN ใช่ไหมเป็น AN 94นะครับผมของซีซั่น5ก็จะเป็น M1014 นะครับผมหรือ M4 ที่เขาเรียกกันนั่นเองนะครับผมเป็นสีทองนะครับส่วนค่า stat ก็ไม่น่าจะต่างกันมากมายส่วนมากจะบวกแค่ระยะกับพวกอะไรประมาณนี้นะครับก็ไม่ต้องหวังอะไรมากมายเนาะหวังแค่ความสวยงามก็พอแล้วนะครับสำหรับตรงนี้ อันต่อมานะครับจะเป็น สกินมีดเนาะนะครับผม คล้ายๆว่าเหมือนเคยมีแล้วนะไม่รู้ว่าตัวนี้มีป่ะเดี๋ยวผมลองเข้าให้ดูนะว่ามันจะมีหรือเปล่านะสำหรับตัวนี้นะ ตัวเก่าผมน่าจะมีอยู่นะนี่ไงนะครับคล้ายๆกับพวกนี้นะสกินมีดนะครับใกล้ๆเคียงกันเลยนะโอเคครับประมาณนี้เนาะหากผิดพลาดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับ ของใหม่ที่ผมอัปเดตในวันนี้นะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกล่องสำหรับตรงนี้กล่องสายฟรี กล่องสายฟรีอยู่ตรงไหนวะ <laughs> ลืมเดี๋ยวมันอยู่หน้าไหนวะ กล่องสายฟรีที่ผมพูดไปในคลิปที่แล้วนะที่ว่ามันเหมือนกล่องของ ชุดอะไรนะชุด เทคโนนะครับผมเหมือนกันเลยนะครับ อยู่หน้านี้แหละนะครับถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมเอาไม่ใช่เหรออยู่หน้านี้ปะ ผมก็ไม่ค่อยได้เข้าด้วยดิ กดรับไปหมดแล้ววะตัวเนี้ยตัวนี้น่าจะกดรับไปหมดแล้วนะ ใช่ไหมมันเลยไม่ขึ้น มีไหมเนี่ย อ้าวไม่มีครับตัวนี้น่าจะกดรับไปหมดแล้วนะมันเลยไม่มีนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในนี้กันดีกว่านะครับผมกิจกรรมมันมีบอกอยู่แล้วเนาะนะครับไม่รู้ผมเข้าผิดหรือเปล่าขออภัยด้วยนะเหมือนจะไม่มีนะครับก็คือตรงนี้เขาบอกว่านะครับก็คือเก็บโทเค็นนะครับไอ้โทเค็นตัวนี้ทุกคนก็เก็บกันอยู่แล้วใช่ไหมมันจะแลกได้วันที่4กับวันที่5กันยานะครับผมก็คือนำมาแลกกล่องชุดนะครับที่แรกกล่องนี้มันเหมือนกล่องชุดเทคโนมากเลยนะครับมันเหมือนกล่อง ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมให้ดูนะกล่อง อยู่ไหนว่าชุดเทคโนนี่เห็นไหมเหมือนกันเด้เลยนะครับผมพวกนี้เนาะแต่ของข้างในมันไม่ใช่นะครับมันแค่ทำกล่องมาเหมือนกันเฉยๆนะครับผมแต่ข้างในดันเป็นชุดนี้นะ เป็นชุดแบบนี้นะครับพวกซันต้าแล้วก็ลิโปอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ยประมาณนี้นะครับชุดนักดับเพลิงอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ทรงหน้า ชุดอวกาศนะครับสีเหลืองนะครับแล้วก็อวกาศผู้ชายสีขาวนะครับแล้วก็ชุดโรลเลอร์ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ชุดคนป่าอะไรประมาณนี้เนาะแล้วคริสต์มาสนะครับ ก็จะมีเตียวเซียนด้วยนะครับผมโอเคเนาะประมาณนี้นะครับก็คือจะสุ่มนะครับมันจะเป็นกล่องสุ่มยิ่งเราเก็บโทเค็นเยอะก็ยิ่งดีนะนำมาแลกยิ่งสุ่มได้หลายชุดขึ้นนะครับผมประมาณนี้แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีแบบไม่ถาวรไหมหรือว่ามันถาวรทุกกล่องเลยนะครับผมแต่ว่าไม่รู้มันจะ ได้อันไหนแล้วแต่ดวงหรือเปล่านะครับประมาณนั้นเนาะสำหรับตรงนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราดูกันอีกทีนึงนะครับ สำหรับ skin ปืนนะครับ skin ปืนอาร์คที่หลายคนแบบกังวลใจนะว่ามันจะถูก เพชรติดลบไหมนะครับผมหลายคนก็ว่าเพชรมันจะติดลบนะ แต่มันไม่ติดลบนะครับก็จะอยู่ไหนวะ AUG นี่ไง ตัวนี้ที่เราได้มาฟรีใช่ไหมบางคนก็ไม่ได้เพราะว่ามันเอาออกไปก่อนนะครับซึ่ง ถามว่าบั๊กไหม มีโอกาสที่บั๊กแต่ว่า GM เขาจะไม่ดึงคืนนะครับ เพราะว่าเขาผิดพลาดไปแล้วเขาอาจจะให้เลยหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็คือผมไปดูเซิร์ฟนอกเขาก็มีเหมือนกันนะเซิร์ฟนอกก็ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเซิร์ฟไทย พอครึ่งวันแล้วเขาเอาออกอ่ะเหมือนเขาแบบผิดพลาดอ่ะก็เลยเอาออกไปนะครับเพื่อที่จะได้ไม่ได้เยอะขึ้นนะครับแต่ว่าผมไม่เห็นเขาดึงคืนเลยนะ เขาไม่ดึงคืนก็แสดงว่าอาจจะ ผิดพลาดแล้วก็ปล่อยมันเลยหรืออาจจะตั้งใจแจกแต่ว่าแจกแบบจำกัดหรือเปล่านะครับเลยเปลี่ยนเป็นโทเค็นสีแดง นะครับผมสำหรับ skin ปืนนี้นะครับผมรอดูกันอีกทีแล้วกันแต่ skin ปืนมันไม่โหดเลยนะผมว่ามันเป็น skin ปืนฟรีมากกว่านะครับก็ดูดิ damage 1ระยะ1นะครับความเร็วเคลื่อนที่ลดลงนะครับมันไม่ได้ skin ปืนโหดเลยนะเอาตรงๆคือ skin ปืนนี้มันไม่ได้โหดอะไรเลยนะ บวก damage แค่นี้เองนะครับผม มันก็ไม่ได้โหดอะไรก็ผมคิดว่า น่าจะฟรีแหละนะครับผมแต่ไม่ต้องกลัวว่าเพชรจะติดลบนะครับถ้าเขามีปัญหาเขาก็ดึงคืนเองนะครับผม เขาไม่ติดลบหรอกเพราะว่ามันมีขึ้นให้เรารับขนาดนั้นน่ะนะครับใครจะไปรู้ใช่ไหมถ้าเกิดมันบั๊กกันนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องเพชรติดลบนะครับไม่ติดแน่นอนนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะบ๊ายบาย